สวัสดีครับทุกท่านผมพงษ์ครับผมวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายวันสัปดาห์ของผมนะครับ ก็ พอ ทำงานไปทำงานมาก็อยากจะเดินตลาด พระนะก็ พอเลิกงานเสร็จปุ๊บก็ไปตลาดพระเลยครับวันนี้ <laughs> ไปตลาดพระเลยเนาะก็ได้ผลงานมานิดหน่อยครับขออนุญาตเอ่ยชื่อสถานที่นะครับตลาดนัดพระเครื่องบิ๊กซีนวนครครับผมไปดูผลงานกันครับผม ชิ้นแรกที่ได้มาเนาะ นี่เป็นเครื่องรางครับเป็นเครื่องรางนะ เครื่องรางเนื้อทองผสม เครื่องรางเป็นรางเป็นเครื่องรางแบบนาคเกี้ยวนะ นาคพันเสานะครับนาคพันเสา อันนี้หัวนาคเขาจะพันเสาลงมาอย่างเงี้ยข้างบนทำเป็นห่วงเอาไว้แขวนคอนะ เครื่องรางชนิดนี้ถ้าเป็นชนิดแบบเป็นเครื่องรางแบบนาคเกี้ยวหรือพระที่ขึ้นชื่อว่านาคเกี้ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ มีพุทธคุณไปทางเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะ คำว่านาคเกี้ยวนี่นะ ประมาณนั้นนะ ครับผมวันนี้ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับอากาศ เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว <laughs> พออากาศเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บก็เสียงก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับ ชิ้นที่สองครับผมชิ้นที่สองนี่ หลวงปู่ศรีนะครับหลวงปู่ศรีวัดอ่างศิลานี่ดูเบื้องต้นแล้วเกนะดูเบื้องต้นแล้วเกนะ ไปตลาดพระก็รีบซื้อครับรีบซื้อรีบซื้อรีบเดินรีบซื้อ <laughs> ก็คือความละเอียดก็ น้อยลงนะครับขออนุญาต ส่องพระองค์นี้แป๊บหนึ่งนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ครับผม ได้พระมาก็มีทั้งเขี่ยกอมีทั้งซื้อเช่าหากันเป็นองค์นะ อันนี้เช่ามาที่ร้านแรกเลยนะเช่ามาคู่กับ เครื่องรางหน้าเกี้ยวเลยเนาะเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีปี 2517 นะครับปี 2517 ไม่แน่ใจว่าเหรียญรุ่นนี้เขา หลวงปู่ทิมปลุกเสกหรือเปล่านะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ ผมเห็นว่ามีลักษณะเป็นเหรียญแท้ก็เลยเอามานะแต่โดยส่วนตัวผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะผมไม่ได้เก่งเหรียญนะ ไม่ได้เก่งเหรียญนะลักษณะที่พระผมเล่นก็คือเป็นพระที่ เป็นพระหน้าลายนะครับก็เล่นทั่วๆไปนะครับชอบองค์ไหนก็เช่ามานะครับองค์นี้ดูจาก ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะครับดูเบื้องต้นแล้วแท้นะขออนุญาตส่งอีกทีหนึ่งนะ ครับดูเบื้องต้นแล้วแท้นะองค์นี้ เห็นเขาว่าหลวงปู่ซิมปลุกเสกนะองค์นี้ครับ เหรียญรุ่นนี้นะต้องตรวจสอบใหม่นะครับผมขออนุญาตนะ ครับต่อไปเป็นไปดูพระปิดตากันดีกว่านะ พระปิดตา วัดบางเดื่อหรือเปล่าองค์นี้เนาะ พระปิดตาวัดบางเดื่อนี่ มีความละไม้คล้ายกับพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับ การสร้างพระออกจะมาลักษณะใกล้เคียงกันเลยเพียงแต่ว่า พระปิดตา วัดบางเดื่อเนี่ย ท่านจะทำด้วยเนื้อสำริดไม่งั้นก็ทองเหลืองนะ ครับผมดูเบื้องต้นแล้วองค์นี้ ไม่ผ่านนะ ก็ต้องไป ดูที่ว่า พระปิดตา วัดบางเดื่อเนี่ยเขาสร้างปีอะไรนะถ้าสร้างปี 2000 หลัง 2500 ก็น่าจะแท้อยู่นะครับแต่ถ้า สร้างก่อน 2500 พระองค์นี้จะเก๊ทันทีเลยนะเพราะพระอายุไม่ถึงหลัง 2500 นะ ครับดูเบื้องต้นไม่ถึง 2,500 นะพระองค์นี้ก็อาจจะเก๊นะครับผมพระปิดตาวัดบางเดื่อนะขออนุญาตอีกรอบนึงเนาะ ต่อไปครับเป็นพระปิดตาเหมือนกันเนาะพระปิดตา องค์แรกซื้อมาจากร้านพี่สาวนะ องค์นี้ซื้อมาจากองค์นี้ก็ซื้อมาจากร้านพี่สาวนะ อันนี้พระปิดตาไม่รู้ที่นะผมไม่รู้ที่พระปิดตาแบบนี้เพิ่งซื้อมาเป็นครั้งแรกแต่เห็นว่าเนื้อเก่าดีนะเป็นเนื้อสำริดนะ เป็นเนื้อสำริดจ๋าเลยดูเบื้องต้นแล้วแท้นะ ดูเบื้องต้นแล้วแท้แต่ว่าผมไม่รู้ของที่ไหนนะพระปิดตาที่ไหนไม่รู้นะแบบนี้หลวงพ่อ เขาจะทำแบบหลวงพ่อดีเหมือนกันนะ หลวงพ่ออะไรนะ วัดบางกะดีอะไรสักอย่างนะหลวงพ่ออะไรนะ ลักษณะคล้ายๆกันนะที่การวางแขนนะ แต่วัดที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นพระปิดตาปั๊มหรือเปล่าพระปิดตาปั๊มเนาะแต่นี้เป็นเนื้อสำริดผมไม่แน่ใจว่าเขาท่านสร้างมากี่ยุคเนาะสำหรับ วัดบางกะดีเปล่าไม่แน่ใจนะ พระลักษณะแบบนี้พระของท่านอ่ะมีคนเล่นหามานานแล้วนะแต่ว่าไม่ค่อยแพงนะ ครับผมต่อมานะครับต่อมานี้พระปิดตาถือว่าดูผมก็ไม่รู้ที่เหมือนกันอันนี้ซื้อมาไม่รู้เช่ามาไม่รู้ที่เนาะแต่ดูเบื้องต้นแล้วแท้เนาะ ดูเบื้องต้นแล้วแท้ก็น่าดูหุ่นเทียนนะเหมือนกับหลวงพ่อเอียดวัดเขาอ้อเลยเนาะ ดูหุ่นเทียนเนี่ยเหมือนหลวงพ่อเอียดวัดเขาอ้อเลยนะ ก็จะเป็นชุดของพระยุคแรกของพระปิดตามหายันนะครับที่ผมเคยเอามาทำคลิปให้ทุกท่านดูกันก็คือเป็นพระยุคแรกของพระปิดตามหายันนะครับ ก็คือพอทำชุดนี้ออกมาแล้วทำไม่ทันนะครับทำไม่ทันเพราะว่ารายละเอียดการทำมีเยอะมากเลยครับก็เลย ไปทำพระปิดตามหายันที่เราท่านเห็นกันทั่วไปซึ่งเป็น ด้านหลังเป็นยันจมนะพระปิดตามหายันหลวงพ่อเอียดวัดเขาอ้อแต่ว่า ยุคแรกๆ ที่เป็นเขาเรียกว่าพระปิดตามหายันเนี่ยเขาจะเป็นพระพิมพ์ปั้นลอยองค์แล้วก็เอา ขึงเส้นเทียนมาแปะเป็นยันนะ ครับผมอันนั้นนี่ดูหุ่นเทียนคล้ายๆคล้ายๆพระปิดตามหายันยุคแรกนะของหลวงพ่อเอียดวัดเขาอ้อเนาะ ต่อไปครับเป็นนางกวักเนื้อดินครับนางกวักเนื้อดินนี่ ดูขอบดูหลัง ดูขอบดูหลังนะครับ ดู เนื้อ โซนนี้ ไปทางหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะไปทางหลวงปู่ทองวัดราชโยธาองค์นี้ก้ำกึ่งนะดูอีกทีนึงก็เก๊ดูอีกทีนึงก็แท้นะครับ ไปทางหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับแบบนี้ ครับผม ต่อไปนะครับโอ้ต่อไปนี่ เอาอะไรดี รูปหล่อโบราณหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันอันนี้ดูหน้าร้านแท้ <laughs> ดูหน้าร้านแท้พอมาที่บ้านแล้วก็เจอแสงมีแสงไฟให้ส่องเยอะๆก็ปรากฏว่าดูขัดตานะครับ อายุโลหะก็ ประมาณ 2,500 2,520 ได้ไหม ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่านะครับ ดูหน้าร้านแล้วแท้นะ <laughs> พอมาที่บ้านเอ้าไปเป็นลักษณะเป็นพระเก๊นะครับแสงนี่มีอิทธิพลพอสมควรสำหรับนักเล่นพระนะผม ต่อไปครับอันนี้ โอ้อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้ด้วยหรือเปล่านะ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้นะดูเบื้องต้นแล้วแท้นะแต่ลักษณะพระเขาเป็นอย่างนี้เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะโดนไฟไหม้ไงเนี่ย เขาจะโดนไฟไหม้เนาะ พิมพ์เส้นได้นะพิมพ์เส้นได้พิมพ์เส้นได้เล็กหรือเปล่า น่าจะพิมพ์เส้นได้เล็กนะครับ ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะแต่พระเขามีลักษณะแปลกๆก็คือ เหมือนกับพระที่เขาไปโดนไฟไหม้มานะแบบนี้ แต่จุดตำหนิทุกอย่างเข้าหมดเนาะเนี่ยขอบปิ้นเนี่ย ขอบปิ้นเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมให้ทุกท่านดูกันก็อันดับแรกดูขอบปิ้นนะ ดูขอบปิ้นเนี่ยเขาจะมีขอบปิ้นปิ้นเนี่ย ตามเนี่ยครับ ดูเบื้องต้นแล้วพระองค์นี้แท้นะฮะ เดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกรอบหนึ่งเนาะ ครับผมต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาสร้างปีพศอะไรเขาต่อโค้ดคำว่าวทนอยู่ด้านล่างนะนี่อันนี้ เขาต่อโค้ดแบบนี้นะวทนวทนวัดท้ายน้ำนะครับ ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะครับแต่ว่าผมดูว่า ปีพศอยู่ตรงนี้ผมไม่แน่ว่าใจว่าปี 2482 หรือ 2542 ไม่แน่ใจนะ เนี่ย วัดพระหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับขออนุญาตต่ออีกรอบ ดูเบื้องต้นก็แท้นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นปี 2482 ตามตัวเลขตัวนี้ครับ 2482 ก็พระองค์นี้เก๋ <laughs> อายุโลหะไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าเป็น 2542 อะไรเงี้ยอันนี้แท้องค์นี้จะแท้ทันทีนะเพราะ โลหะเขาถึงนะ พระหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำมันต้องไปตรวจสอบดูว่าออกปีไหนกันแน่นะครับ ต่อไปครับ อันนี้ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนี่ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะเพราะว่ามีลักษณะพระแท้แล้วก็เนื้อเก่าถึงยุคถึงสมัยนะ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับอุดด้วยอุดกิ่งตรงนี้นะอุดกิ่ง รอยอุดเป็น โลหะที่เอามาอุดเป็นเนื้อทองแดงนะ ดูเบื้องต้นแล้วแท้นะหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะอันนี้ซื้อมาจากร้านพี่สาวแต่ก็ ไม่ฟันธงว่าแท้นะเพียงแต่ว่า พระเขามีลักษณะเป็นพระแท้นะครับผมขออนุญาตอีกรอบนะครับมาอีกแล้ว หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับเพราะผมเช่ามานี่ผมยังไม่เคยได้แท้เลยนะสำหรับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะ ผมยังไม่เคยได้แท้แต่พระองค์นี้มีลักษณะพระแท้นะก็คือ ลักษณะพระแท้เป็นยังไงลักษณะพระแท้ก็คือเนี่ยริ้วจีวรลึกคมชัดชัดเจนเห็นไหม ริ้วจีวรมีความลึกความคมชัดชัดเจนเนื้อโลหะมีความเก่านะครับผมเนี่ยริ้วจีวรเนี่ย มีความคมชัดนะ รอยอุดกิ่งก็มีความคมชัดแต่ในนี้ ประเด็นที่ว่าผมไม่เคยได้แท้มาเลยนะที่หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอเนี่ยนะ เห็นเขาบอกว่ามี2บล็อก2พิมพ์ป่ะหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอเนาะ เช่ามาจากร้านพี่สาวนะร้านพี่สาวไปอุดหนุนร้านพี่สาวร้านพี่สาวก็ยังไม่ได้ไม่หอบของกลับบ้านนะพอดีไป จังหวะไปเจอพอดีนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อทองแดงเถื่อนหลวงปู่ทวดนี่ผมก็เคยบอก มาทำคลิปให้ทุกท่านดูหลายรอบนะดูยังไงนะสำหรับผมก็จะดูตรงนี้เลยนะเห็นไหมปลายนี้เขาจะงุ้มเข้ามาแล้วก็มีอาการเว้าลงไปนิดนึงแล้วก็ทำเป็นเนินตรงนี้นะ ทำเป็นเนินแล้วก็เว้าลงบริเวณขาไปหาฐานบัวเนี่ยเขาจะเว้าลงเลยนะครับแล้วไอ้ตรงขอบเนี่ยเขาจะมีร่องเล็กๆวิ่งตาม เหลี่ยมนอกอย่างเงี้ยฮะเหลี่ยมนอกตรงนี้นะเนี่ยก็จะเห็นเป็นร่องเล็กๆอย่างนี้นะ ทางด้านขวามือขององค์พระนะทางด้านซ้ายมือเขาก็จะเป็นร่องเหมือนกันเป็นร่องอยู่บริเวณตรงกลางนี้นะเนี่ยเห็นเป็นร่องบริเวณตรงกลางเนี่ยนะฮะ เนี่ยวิธีการดูเบื้องต้นนะวิธีการดูเบื้องต้นนะ สำหรับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี05นะเนื้อทองแดงเถื่อนอันนี้เนื้อทองแดงเถื่อนนะ ดูสภาพเราอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าเขาไปแปลสภาพมานะเอาตะไบเอาอะไรมาตะไบข้างหลังออกไปเยอะแยะเลยนะครับดีที่ไม่ตะไบขอบนะตะไบขอบไม่ค่อยตะไบเท่าไหร่นะ ปี05เอานี่ถือว่าดูยากพอสมควรนะองค์นี้ ครับสุดท้ายท้ายสุดนะองค์นี้ซื้อก่อนกลับบ้านเลยนะ ตะกรุดเก่านะครับ ดูสภาพแล้วเป็นตะกรุดเก่าแล้วดูเหมือนลักษณะความใหญ่ของตะกรุดดูเหมือนว่าจะเป็นหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เนี่ย การม้วนการอะไรเนี่ยขนาดเนี่ยเหมือนกับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าโลหะก็เป็นโลหะแบบชนิดรีดเนี่ยโลหะรีดเป็นยังไงผมเนี่ย ตรงขอบตะกรุดเนี่ยเขาจะมีขยัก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 นะเนื่องจาก การรีดของเนื้อโลหะเขาจะ แผ่ขยายออกไปไม่สม่ำเสมอทำให้การตัดนะตัดออกไม่พอตัดออกไม่หมดนี่ก็จะเห็นเป็นขยักขยักไว้เนาะนี่เป็น ลักษณะเด่นๆของตะกรุดก่อนปี 2500 เลยนะครับก่อนปี 2500 นี่จะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ของเก๊นะครับของเก๊ก็มี <laughs> ของเก๊เขาก็ทำนะตะกรุดของแท้เขาเป็นยังไงของเก๊ก็พยายาม ทำเลียนแบบนะออกมาเนาะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้ผลงานนะครับก็โฉบๆไปก็ได้ผลงานมานิดนึงแล้วก็พระทุกองค์ที่ผม เอามาให้ทุกท่านดูวันนี้ก็จะไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งว่าตกลงมันแท้หรือเก๊กันแน่อะไรครับบางองค์บอกว่าเก๊แท้ก็มีนะครับบางองค์บอกว่าแท้เก๊ก็มีนะ <laughs> เพราะว่าต้องลงรายละเอียดลึกๆลงไปอีกเนาะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ